พาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ตลาดจตุจักรกันหน่อยค่ะโดยเฉพาะที่โซนสัตว์เลี้ยงซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังคงลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ขณะเดียวกันค่ะก็มีเจ้าของร้านค้าลงมาเคลียร์พื้นที่นะคะแล้วก็มีการไปเจอปลากัดกว่า100ตัวที่ยังรอดชีวิตค่ะ ปลากัดร่วม300ชีวิตที่ยังรอดจากเหตุไฟไหม้ที่อยู่ในโซนล็อกริมโชคดีค่ะที่ไฟลามไปไม่ถึงคุณผู้ชมเจ้าของร้านปลากัดเร่งนำปลากัดที่รอดชีวิตออกจากพื้นที่ร้านนะคะซึ่งทีมข่าวMONO29ก็ไปพูดคุยกับนายธัญวัฒน์ พานชาตรีเล่าว่าเช่าล็อกที่ตลาดมา10ล็อกเช่ามาแล้วกว่า9ปีประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นณขณะนี้อยู่ที่1ล้านกว่าบาทซึ่งตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีปลาทั้งหมด 2,000 กว่าตัวโดยราคาปลากัดในร้านเริ่มต้นที่300บาทถึงหลักพันโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาคัดเกรดเพื่อใช้ในการประกวดตอนนี้บอกว่าค่อนข้างได้รับผลกระทบเลยเพราะว่าไม่มีพื้นที่ทำกินเบื้องต้นก็รอให้เป็นไปตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่ในการเยียวยาต่อไปค่ะ
โอ้ตอนนี้คือกระทบหมดเลยครับไม่มีที่ทำกินนะครับเพราะว่าผมมีร้านที่นี่ที่เดียวณจุดเดียวด้วยนะครับตอนนี้ ต้องหาร้านที่ทำกินใหม่นะครับเพื่อทำการตลาดเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ
ขณะที่ด้านหน้าอาคารที่เกิดเหตุพบว่ามีคนเอาดอกไม้และอาหารสัตว์ไปวางไว้ตรงพื้นแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับสัตว์ทุกตัวที่ตกเป็นเหยื่อของอัคคีภัยครั้งนี้
ค่ะ
รวมถึงเจ้าของร้านขายแมว2คนครับที่เอาอาหารและก็น้ำไปวางไว้นี่2ท่านนี้นะครับบริเวณหน้าล็อกขายของพร้อมกับเปิดใจบอกว่ารู้สึกสงสารแมวนะไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะเอาแมวมาไว้ที่นี่ให้มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากจะให้แมวที่ตัวเองขายเนี่ยไปเจอกับเจ้าของที่ดีไปอยู่ในที่ที่ดีๆ แมวที่ตายไปจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยสังเวยไปทั้งสิ้น10ตัวครับ ขณะที่การสำรวจความเสียหายเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับลงพื้นที่มาปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจบอกว่าได้นำกำลังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติมหลังจากความร้อนในอาคารลดลงแล้ว ทั้งได้นำกลุ่มงานตรวจเคมีและฟิสิกส์มาดูเรื่องระบบไฟฟ้าด้วยว่าเกี่ยวข้องกับเหตุไฟไหม้ไหมหลังตรวจสอบเสร็จเดี๋ยวจะคืนพื้นที่ให้พนักงานสอบสวนและให้ทางเจ้าของที่ก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาให้ทางผู้เช่าพ่อค้าแม่ค้ามาตรวจสอบทรัพย์สินของตัวเองต่อไปครับ